Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะ นะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารัก หายไปหนึ่งวันขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ พอดีเมื่อวานครบรอบวันจากไปของแฟนเก่าข้าวปุ้นนั่นเองวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะคะ ก็เลยไปทำบังสุกุลให้แฟนนะคะ แล้วก็ ทั้งวันก็วุ่นวายแล้วข้าวปุ้นก็ แบบว่าค้างลูกดวงไว้หลายท่านหลายคนข้าวปุ้นก็เลยต้องรีบกลับมาดูดวงพอมัน energy มันดึกแล้วอะข้าวปุ้นก็เลยแบบว่าอ่ะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะคะเพื่อนๆนะขอโทษด้วยแล้วกันนะคะที่หายไปหนึ่งวันนะคะอ่ะวันนี้อัดคลิปและกลับมาแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทำบุญสมทบทุนทำบุญกับแม่มดข้าวปุ้นนะคะ เอ่อขอบคุณมากๆเลยน่ารักห้าบาทสิบบาทเป็นกำลังใจให้แม่มดข้าวปุ้นมีกำลังใจในการทำช่องต่อไป ในการซื้อไพ่สำรับใหม่ด้วยแล้วก็แม่มดข้าวปุ้นเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาใส่บาตรทุกวันและทุกวันพระก็จะไปทำบุญก็จะเอาปัจจัยที่เพื่อนๆโอนเข้ามาทำบุญกับแม่มดนี่แหละเอาไปจัดหาอาหารเพื่อไปถวายพระแล้วก็ทำบุญทุกๆวันนะคะบางทีก็มีเวลาว่างหน่อยก็ไปปล่อยนกปล่อยปลาตาม ตามแต่สะดวกของตัวเองนี่แหละนะคะก็จะทำบุญเรื่อยๆแล้วก็จะส่งผลบุญให้กับลูกดวงทุกๆท่านที่มาทำบุญกับแม่มดข้าวปุ้นทุกๆคนที่รักและก็เมตตาแม่มดข้าวปุ้นนะคะอยากทำบุญกับแม่มดข้าวปุ้นห้าบาทสิบบาท แม่มดข้าวปุ้นทิ้งเลขบัญชีแล้วก็ข้อมูลไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทำเยอะนะบางทีแม่มดข้าวปุ้นตกใจมากเลยบางคนแบบโอนเข้ามาห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่งเนี้ย ตกใจนะ <laughs> ตกใจมากเลยอ่ะเอ้ยสีลิป แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อือฮึ ช่วงนี้เนี่ยข้าวปุ้นงานเยอะบางทีดูดวงส่วนตัวเนี่ย อาจจะไม่ได้คุย สนทนานะคะอาจจะเน้นไปทำแบบเอ่อสับไพ่แล้วตอบคำถามนะคะ เพราะว่า มัน เวลามันจำกัดอะเพื่อนเพื่อน นะคะ กิจกรรมข้าวปุ้นแน่นมากแล้วช่วงนี้รู้สึกมีความรู้สึกอยากกลับมาออกกำลังกาย เพื่อรักษาหุ่นแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยจะได้มีพละกำลังมาอัดคลิปให้เพื่อนๆทุกๆวันเลยอ่ะมากับ pick a card หัวข้อที่ว่าตอนนี้ เขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ยกำลังคิดรู้สึกถึงเพื่อนยังไงบ้างความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆของแม่มดนะคะสาธุสาธุสาธุ แล้วเขาเพื่อนเมียเพื่อนเลือกทั้งหมด สามกองกองที่หนึ่งสีเหลือง กองที่สองสีม่วงและกองที่สามสีแดง กองที่หนึ่งสีเหลืองกองที่สองสีม่วงกองที่สามสีแดงเหลืองม่วงแดงเหลืองม่วงแดงค่ะเพื่อนๆอ่ะไปที่กองที่หนึ่งสี เหลือง สีเหลืองค่ะกองที่หนึ่ง สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งสีเหลืองนะคะที่บุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อน และก็บุญบารมีของเขาคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงจินตนาการถึงในเวลานี้นะ ส่งพลังงานมาให้รุนแรงเลยนะคะเพื่อนๆแม่มดจะได้เข้าไปสแกนจิตสแกนใจความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนของแม่มด ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเพื่อนของแม่มดตอนนี้ ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างคะ ไฮ รู้สึกยังไง จุมจูดุม รอ รอคอยรอเธอมานานแสนนาน โอ้ my god สี่ถ้วย คนของเพื่อนๆเนี่ย คนกองที่หนึ่งนะ เขาปุ้นมองว่าเขารอคอยเพื่อนอะ รอคอยที่จะมามอบความรู้สึก รอคอยที่จะมาพูดคุย รอคอยที่จะพูดคำว่าขอโทษ รอคอยที่จะได้พบเจอหน้าให้อะไรก็ได้ ให้ได้เจอกัน เขารอการที่จะพบเจอกันนะคะ การที่ให้โลกมันเหวี่ยง คุณสองคนเข้ามาพบเจอกันในเวลาเนี้ย เขาอะ เขามองว่าคุณอะเป็นคนน่ารัก เป็นคนใจดี เป็นคนที่อบอุ่นมากๆ เป็นคนที่อาจจะทำเอ่อ ทำกับข้าวอร่อยด้วยไหม หรือเป็นแม่บ้านนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมองคุณว่าคุณน่าจะผ่าน ผ่านเรื่องราวมามากมายเหมือนกันในชีวิต อุปสรรคมากมายที่คุณผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ ห้าดาบ มันขึ้นข้างกัน อ่า Queen of Cup อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้ แล้วก็ The Emperor เขาไม่รู้ว่าเขาอะคนคนนี้นะ ที่เพื่อนมาถามถึงนะ ถ้าคุณ เป็นผู้หญิง ความรู้สึกของเขาคือ เขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ย เหมาะสมที่จะเป็น Emperor ให้คุณหรือยัง ถ้าเขากลับมาครั้งเนี้ย ถ้าได้พบเจอกันครั้งเนี้ย จาก เพราะว่าคุณตอนเนี้ย ในความรู้สึกของเขาคือ คุณน่าจะผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจหรือ เอ่อ เจอเรื่องราวอุปสรรคมาเยอะในชีวิต คุณเป็นคนที่เลอค่ามาก ในสายตาเขานะ คุณมีเก้าเหรียญในความรู้สึกของเขาคือ คุณอาจจะเป็นคนโสดก็ได้ ตอนนี้คุณอาจจะโสด หรือไม่เขาก็โสด หรือต่างคนต่างโสด นะคะ แล้วตัวเขาเนี่ย เขาคิดว่า เขาไม่รู้ว่าเขาพอที่จะเพียบพร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือเปล่า ที่จะมาขอโอกาสแล้วคุณจะเปิดรับเขาไหม เพราะตอนนี้ชีวิตคุณคือมันดีมาก ใครก็ชอบคุณ ใครก็รักคุณ ใครก็มาลุ่มหลงคุณ เพราะว่าคุณเป็นเก้าเหรียญ เก้าเหรียญคือเป็นคนที่มี energy ของความสุขสนุกสนาน คนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่แบบ ไม่ได้เรียกร้องความรัก หรือไม่ได้อะไรกับความรักขนาดนั้น อันนี้ในความคิดของเขานะ อันนี้ความเป็นเพื่อน อันนี้ไม่รู้ อันนี้คือความคิดของเขา แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดู แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะ ความรู้สึกของผู้หญิงคนนี้ที่รู้สึกต่อคุณคือ เขาอยาก อยากพบเจอคุณ อยากสานความสัมพันธ์กับคุณ อยากเข้ามาเป็นควีน ถ้วย ที่มีความรักดีๆที่จะมอบให้คุณ เขามองว่าคุณแบบเลอค่ามาก เป็น The Emperor แบบเป็นผู้ชายที่แบบเขาใฝ่ฝันปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอยากเข้ามาเป็นแม่บ้าน คอยดูแลหุงข้าวหาปลาหาอาหารให้คุณกินอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เขาไม่รู้ว่าถ้าได้พบเจอกัน เขามาเอาละอะไรกับคุณแล้วคุณแบบยังจะเปิดใจให้เขาไหม เพราะที่ผ่านมามันมันก็ น่าจะมีการแบบ เคยมีในกองเนี้ย มีคนหนึ่งแหละ <coughs> ไม่คุณก็เขาใครก็ได้ ที่ได้สารภาพรักกันไปแล้ว และอีกคนนึงก็นิ่งเงียบที่ไม่ได้เปิดรับ ความรักของอีกฝ่าย นะคะ ใน energy หน้าไพ่เนี่ยนะ ที่เขาคุณสัมผัสได้นะคะหนึ่งเขาอยากกลับมาค่ะอยากกลับมา อยากกลับมา พบเจอ อยากมาจีบคุณใหม่ เพราะว่าตอนนี้คุณมันอ๋อทำไมมันดูดีขนาดนี้ อ๋อถ้าถ้าไม่ได้พบเจอกันครั้งนี้ ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ไหมนะ อารมณ์ประมาณนี้ นะ ที่เขาคิด กับเพื่อนๆของแม่มด คนกองที่หนึ่งไปต่อไปที่คนกองที่สองค่ะ ไปแบบเร็วๆนะเพื่อน แม่มดรีบไปออกกำลังกาย สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดครับและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้น ที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆของแม่มดอยู่ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มด ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนของแม่มดในเวลานี้ สาธุสาธุสาธุ คิดยังไงคะฮัลโหล ไฮ เก้าเหรียญสิบถ้วย โอ้ my god เด็กถือไม้ เอกออกครับอะไร รักอะไรมารักอะไรตอนนี้ มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไปร้องเพลงนี้ได้ไหม แต่เขาบอกว่าตอนนี้เพื่อนแบบ น่ารัก ดูดีขึ้นนะ อืมน่ารัก ดูดีขึ้น แบบลันลาเนาะแต่งตัวก็ดีเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดูสนุกสนานดูเพียบพร้อมไปหมดเลยอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มาก ก่อนหน้านี้เคยทำให้เพื่อนเจ็บ แต่เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคนเนี้ย คนที่เพื่อนๆมาถามถึงคนกองที่สองเขามีความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจมั่นกะโหลกของเขามาก เขามอบให้ตัวเองว่าสิบกะโหลกเลย ว่าเขาต้องกลับมาแบบพิชิตใจเพื่อนอะ ความรู้สึกของเขาคือแบบมันเต็มมันเลอะมันมันเลอะ มันล้นมันเอ่อมากเขามีความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจว่าแบบว่าไอ้ถ้าฉันกลับมา สายความสัมพันธ์กับเธอ ตอนนี้เธอก็โสดๆนี่เธอก็สวยๆหล่อๆถ้าฉันกลับมา ครั้งนี้เธอต้องรับรักฉันแน่เลย เขามี energy ที่ดีมากเลยนะ คนที่คุณมาถามถึงนะเขาดูมีความสุขเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็มีความสุขเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็ยิ้มมีความสุขเบิกบานหัวใจแล้วก็แบบมีความหวัง คนของคุณคนกองที่สองนะคะเขารู้สึกมีความหวังที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มีความรักดีๆหรือบางคนรักกันอยู่แล้วก็ได้ energy มันดีมาก หนึ่งคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ได้หรือคุณกำลังพูดคุยกันอยู่แล้วก็ได้เพราะมันมีการแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยสานความสัมพันธ์ในเวลานี้เขาก็เขา ละนะละเธออ่ะอืมหนึ่งถ้วยนี้อันเบลเลอร์เบอร์เทอร์เนี่ย เราให้เธอ อ่านง่ายมากเลยกองนี้ ถ้าคุณไม่ได้สานความสัมพันธ์กันอยู่ในเวลานี้นะเขาก็มีเป้าหมาย ที่จะทำอะไรกับคุณสักอย่างที่แบบจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ที่จะต้องมาพิชิตใจคุณให้ได้แล้วคุณต้องเป็นของของเขา เอ้ยเขามีความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนตัวเองสูงมากๆนะคะคนกองที่สองแต่ถ้าคุณสานความสัมพันธ์อยู่แล้วเขาคิดว่าคุณจะไปไหนเสียยังไงคุณก็ต้องเป็นของเขาอารมณ์ประมาณนี้เพื่อน นะเขามั่นใจในตัวเองมากมาก แต่เขาก็มองคุณดีแบบดีเลิศประเสริฐศรีเขาอยากให้คุณเนี่ยเข้ามาเป็นคนในครอบครัวสิบถ้วย คุณมันน่ารักมันจิตใจดีมันอ่อนโยนเหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกแต่ค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมล่ะ แต่รักอะรักโคตรรักเลยอือฮึ นะคะประมาณนี้เพื่อน <laughs> คนกองที่สอง ดีใจด้วยนะคะ <laughs> ไปต่อที่คนกองที่สามสีแดงค่ะอุ้ยเลขสามด้วย <laughs> สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดครับเพื่อนเพื่อนที่เขามาเลือกกองที่สามนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าเชติกาที่มีและบุญบารมีของผู้และบุญบารมีของเขา คนนั้น อยู่ข้างบนไอ้ แม่มดสไลด์ดั้งหนาไปวะ นี่คือแต่งหน้าไปออกกำลังกายฮัลโหลอะไรคือการแต่งหน้าไปออกกำลังกายเพื่อนๆ คุณรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มดคะตอนนี้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อ แม่มดข้าวปุ้นในเวลานี้นะคะคนกองที่สาม ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นที่เพื่อนๆมาถามถึงนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อน ที่น่ารักของแม่มดไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งกับหัว แค่ทำอะไร <laughs> แค่ทำอะไร สาธุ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  โอ้โหโอ้โห The Devil มาถึงก็ Devil สิบถ้วย งงมากแม่เก้าเก้าเหรียญ ออกทั้งสามกอง เพื่อน คนเดียวกันไหมเนี่ย <laughs> แต่ไม่น่าใช่ Energy โอ้เด็กถือไม้แต่สำรับนะคะ แหม มีความแบบ อยากเอาชนะใจ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ มีความหลงกันสูง คนที่เข้ามาเลือกกองที่สามคนของคุณนะ มีความแบบ ปรารถนาในตัวคุณสูงมาก คุณก็คงเป็นคนแบบดูดีอะดูเลอค่าดูแบบมีความสุขด้วยตัวเองอยู่ด้วยตัวเองสดๆสวยๆฉันอยากจะยัดเยียดคนเป็นผัวเป็นเมียให้เธอซะเหลือเกิน <laughs> Devil มากเขาลุ่มหลงเพื่อนมากนะ เอ้ยเขามีการเขารู้สึกของปุ้นคือเขาไม่สามารถลืมเพื่อนได้ เขาไม่สามารถตัดจิตตัดใจออกจากเพื่อนได้ สิบถ้วยสี่ไม้ ความคิดของเขานี่คิดไปไกลเนี่ยคิดไปไกลอีตาเนี่ยยายคนเนี้ย คิดกับเพื่อนเลยเถิดไปไกลมาก คิดไปไกลถึงขั้นแบบ เอออยู่กันเป็นครอบครัวได้ไหมแต่งงานกันเถิดที่รักฮัลโหล แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเธออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราแบบ ค่อยๆได้ไหมแต่ยังไงมันก็ไปให้ถึงเนี่ยการแต่งงานการอยู่กินกันเป็นครอบครัวอยู่แล้วแต่แบบ ค่อยๆนะค่อยเป็นค่อยไปแต่เขาก็มีความรู้สึกแบบ คุณจะเอาเขาไหมนะ กังวลมีความแอบกังวล กังวลว่าเอ้ยคุณจะ เอาเขาไหมคุณเคยตัดจบเขามาแล้วคุณเคยปฏิเสธเขาหรือเขาเคยเป็นคนที่ปฏิเสธเพื่อนก็ได้ นะคะสลับฝั่ง energy กันได้นะเขามีความรู้สึกแบบก็เป็นกังวลนะ ในบรรดาไพ่นี่คือคือขึ้นมาดีแต่ด้วยความแบบ The Devil มาทำไมฮัลโหล มีความเอาการออกจากหัวไม่ได้มีความแบบเป็นโซ่พันธนาการมีความแบบคิดว่าคุณอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาที่เขาต้องมาชดใช้ให้หรือเปล่า <laughs> อะไรแบบนี้มีความแบบเพื่อนคือใครทำไมต้องทำให้เขารู้สึกได้มากมายขนาดนี้รู้สึกรักรู้สึกหลงรู้สึกพิศวาสรู้สึกอยากแบบ อยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางร่างกายถ้าได้กันสักทีมันคงจะดีอะไรเบอร์นั้นอะไรแบบนี้ในความรู้สึกของ <laughs> เอ้ยคนของคุณนะคนกองที่สามนะคะระวังนะคะคนคนนี้นะเขาจะค่อยๆเข้าขยับเข้ามาสานความสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วก็แบบจะรวบหัวรวบหางเพื่อนเลยนะพอเขารวบหัวรวบหางเพื่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมปล่อยเพื่อนไปไหนแล้วนะเขาไม่จะไม่ยอมให้เพื่อนแบบโสดๆเป็นแบบเอ่อหนุ่มเก้าเหรียญ เอ่อผู้หญิงเก้าเหรียญแล้วนะเขาจะแบบเนี่ยยัดเยียดคนเป็นผัวเป็นเมียแบบเธอต้องแต่งงานอยู่กินกับฉันไปตลอดชีวิตนะเขา มีการเอาการออกจากหัวไม่ได้นะคนกองที่สามนะคะคุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณนะดูทรงแล้วอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆแม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานนั่นละนั่นละนั่นละ ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย